ยังไม่แพงสุดหรอกฮะที่เรา
ค่ะ
ครับ
จ่ายกันอยู่เนี่ยของเดือนมีนา
อืม ครับ
ค่ะ
พอเราจ่ายกันอยู่เนี่ยของมีนา
อืม
แต่เราก็ไม่จะเจอเดือนหน้าคือเมษา
เมษา
ไอ้สร้างในการสร้างต้นทุนค่า เอฟ ที ของเดือนพฤษภาคม
ครับ
ไปจนถึงสิงหาคมเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย
โอ้โฮ
สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย
ครับ
คุณดูสามส่วนของบิลนะฮะบิลแรกคือการใช้ไฟฟ้าจริงๆ
พื้นฐาน
ค่ะ
ช่องที่สองเขาจะบอกว่าค่า เอฟ ที หรือค่าไฟฟ้าผันแปร
นี่แหละครับ
อืม
แอนเด่นยังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะ
สำคัญ มีอะไรอีกครับมีอะไรครับ
อืม
ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
ใช่ มีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
<laughs> มาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณฟังดีๆหากดูตามลำดับแล้วเนี่ยจะพบว่าต้นทุนที่แพงที่สุดคือค่า เอฟ ที
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
อืม
เอฟ ที พฤษภาคมคือเดือนหน้า
ครับ
ถึงสิงหาคมเนี่ยจะเพิ่มอีกห้าสตางค์
โอ้โฮ
อื้อฮือ
เราเสียค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้นอีกห้าสตางค์ไม่จบค่ะ
ยังไงครับ?
เรามีภาษีมูลค่าเพิ่มอีกค่ะ